อัปเดต Stimulus Package นะคะ เมื่อวานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้โหวตผ่านร่าง HEROES Act 2.0 แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ Stimulus Package ฉบับนี้จะต้องผ่านการโหวตในวุฒิสภา และประธานาธิบดีสหรัฐจะต้องเซ็นรับรองก่อนที่เงินจะมาถึงมือเรา ประธานาธิบดีทรัมป์ติดโควิด-19 และล่าสุดได้มีการนำตัวทรัมป์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่งไปที่ Walter Reed National Military Medical Center นะคะ เพื่อเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด ชัค ชูเมอร์ ผู้นำเสียงข้างน้อยในวุฒิสภา หนึ่งในผู้นำเดโมแครตได้ออกมาบอกว่า หากเดโมแครตสามารถครองวุฒิสภาได้ในสมัยหน้า ตนเองจะเพิ่มความเป็นรัฐให้กับเปอร์โตริโกและวอชิงตันดีซี ซึ่งจะส่งผลให้อเมริกามีรัฐเพิ่มขึ้นอีก 2 รัฐ กลายเป็นทั้งหมด 52 รัฐ สายการบินในอเมริกาเตรียมปลดพนักงานล็อตใหญ่กว่า 32,000 คน ดิสนีย์แลนด์เตรียมปลดพนักงานสวนสนุก 28,000 คน และข้าราชการนิวยอร์กเตรียมถูกพักงานกว่า 9,000 คน ถ้าใครยังจำเหตุการณ์ที่มีชายคนหนึ่งกราดยิงผู้คนจนเสียชีวิต 58 คนที่ลาสเวกัสในปี 2017 ได้ คดีนี้ตัดสินแล้วนะคะ โดยจะมีการจ่ายเงินให้ผู้เสียหายทั้งหมดกว่า 800 ล้านเหรียญสหรัฐ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกา และอัปเดต Stimulus Check 2 ประจำวันที่ 2 ตุลาคมนะคะ ใครเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ด้านล่างให้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เริ่มที่ข่าวแรกนะคะ ข่าวเบอร์หนึ่งระดับโลกที่ทุกคนก็ต้องพูดถึงในตอนนี้ นั่นก็คือประธานาธิบดีทรัมป์และเมลาเนียทรัมป์สตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด-19 หลังจากที่ฮิกโฮปส์ผู้ช่วยคนสนิทของทรัมป์ที่ได้ร่วมเดินทางกับทรัมป์ไปดีเบตที่โอไฮโอในคืนเมื่อวันก่อน ตรวจพบเชื้อโควิด และก็ได้ทำการกักตัวนะคะ คุณหมอหลายท่านก็ออกมาให้ความเห็นว่าทรัมป์อยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง โดยรายละเอียดก็คือทรัมป์อายุ 74 ปี สูง 6 ฟุต 3 นิ้ว น้ำหนัก 214 พาวด์ BMI หรือค่าดัชนีที่ใช้ชี้วัดความสมดุลของน้ำหนักตัวอยู่ที่ 30.5 ซึ่งถือว่าสูงกว่าเกณฑ์ปกตินะคะ อันนี้ก็อ้างอิงจากข้อมูลการตรวจสุขภาพประจำปีของทรัมป์ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดทีมแพทย์จากทำเนียบขาวก็ได้ให้รายละเอียดว่าทรัมป์ได้รับ Antibody Cocktail นะคะ ปริมาณ 8 กรัม จาก Regeneron Pharmaceutical เพิ่มเติมจากอาหารเสริมที่ทานปกตินั่นก็คือซิงค์ วิตามินดี แล้วก็เมลาโทนิน การติดโควิดของทรัมป์ยังไม่มีการยืนยันว่าจะส่งผลกระทบต่อโอกาสที่ทรัมป์ได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกสมัยหรือไม่นะคะ แต่ที่มีผลกระทบแน่นอนก็คือ การหาเสียงเลือกตั้งทำแคมเปญของทรัมป์ที่ทรัมป์จะไม่สามารถไปลงพื้นที่หาเสียงเหมือนที่ผ่านๆมาได้ เพราะว่าต้องกักตัวอยู่ในทำเนียบขาวหรือไม่ก็ในโรงพยาบาลนะคะ ที่ตอนนี้เพิ่งย้ายไปที่ Walter Reed National Military Medical Center ถ้าลองเปรียบเทียบดูนะคะ ตอนที่นายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันของประเทศอังกฤษติดโควิด-19 เมื่อต้นปีที่ผ่านมา บอริส จอห์นสันในตอนนั้นก็ได้รับคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะ จากประชาชนชาวอังกฤษ ลีก็อยากจะขอถามทุกคนในวันนี้นะคะว่า หลังจากที่คุณรู้ว่าทรัมป์ติดโควิด มีผลกระทบอะไรต่อการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งของคุณหรือไม่ ช่วยกันพิมพ์เข้ามาเยอะๆนะคะ สมมุติว่าคุณตั้งใจจะเลือกทรัมป์อยู่แล้ว และมารู้ว่าทรัมป์ติดโควิด คุณยังจะเลือกทรัมป์เหมือนเดิม หรือว่าจะเปลี่ยนใจไปลงคะแนนให้ไบเดนแทน และกลับกันนะคะ ถ้าคุณเชียร์ไบเดนอยู่แล้ว และคุณทราบว่าทรัมป์ติดโควิด คุณยังจะเชียร์ไบเดนเหมือนเดิม หรือว่าอาจจะแบบเปลี่ยนใจไปลงคะแนนเสียงให้ทรัมป์แทน ที่ถามก็เพราะว่าอยากจะทราบว่าข่าวนี้มีผลกระทบต่อการเลือกตั้งที่จะถึงนี้หรือไม่นะคะ ทุกคนก็สามารถช่วยกันพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ จะได้รับรู้ความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว และอยากจะติดตามข่าวสารบ้านเมืองอเมริกา แบบนี้จากช่อง LEE USA ก็อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนะคะ การเลือกตั้งในปีนี้ก็ไม่ได้เลือกตั้งแค่ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ สมาชิกวุฒิสภาก็จะมีการรับการเลือกตั้งเช่นกัน ณ ตอนนี้วุฒิสภาสหรัฐคุมโดยพรรคริพับลิกันที่มีเก้าอี้ในวุฒิสภามากกว่า ทางด้านชัค ชูเมอร์ผู้นำเสียงข้างน้อยในวุฒิสภาจากพรรคเดโมแครตก็ได้ออกมาบอกว่า หากเดโมแครตได้ครองวุฒิสภาในสมัยหน้าที่จะถึงนี้ ตนเองจะมอบความเป็นรัฐให้กับเปอร์โตริโกและวอชิงตันดีซีจะทำให้สหรัฐอเมริกามีรัฐเพิ่มขึ้นอีก 2 รัฐนะคะ จาก 50 รัฐกลายเป็น 52 รัฐ ซึ่งการเพิ่มรัฐครั้งนี้นัยยะสำคัญก็คือเพื่อเพิ่ม electoral vote และโอกาสให้เดโมแครตในการชนะการเลือกตั้งในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ณ ตอนนี้ 76%ของผู้ที่มีสิทธิ์โหวตในวอชิงตันดีซีนั้นเป็นเดโมแครตนะคะ ถ้าเดโมแครตได้ครองวุฒิสภาในสมัยหน้า เราอาจจะได้รัฐเพิ่มอีก 2 รัฐ และมี electoral vote ที่เป็นคะแนนของเดโมแครตเพิ่มขึ้น มาถึงอัปเดต Stimulus Check 2 นะคะ หลังจากที่ทราบกันแล้วว่า Democrat ได้เสนอ HEROES Act 2.0 กับงบประมาณ 2.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐไปในเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เมื่อวานนี้ทาง Republican ได้ต่อรองกลับไปที่ 1.62 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ โดยทั้งข้อเสนอของ Democrat และก็ข้อเสนอของ Republican ก็จะมีเช็ค 1,200 เหรียญ แล้วก็เงิน PPP loan รอบ 2 สำหรับธุรกิจขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าเงิน unemployment benefits จะแตกต่างกันนิดหน่อย โดย Democrat เสนออยู่ที่ 600 เหรียญต่ออาทิตย์ และ Republican เสนออยู่ที่ 400 เหรียญต่ออาทิตย์ ส่วนงบประมาณอื่นๆ ก็มีครบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจำนวนเงินจะแตกต่างกัน อย่างเช่น งบประมาณภาครัฐ โรงเรียน สายการบิน เกษตรกร ไปรษณีย์ USPS แล้วก็อื่นๆ มากมายนะคะ ล่าสุดทางสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ก็ได้ผ่านร่าง Stimulus Package 2.2 ล้านล้านเหรียญฉบับนี้แล้วนะคะ เพราะว่าสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐมีเดโมแครตเขาคุมอยู่ จึงไม่น่าแปลกใจนะคะที่ Stimulus Package ที่ร่างโดยพรรคเดโมแครตจะมีการผ่านการโหวตด้วยคะแนนเสียง 214 ต่อ 207 คะแนน แต่ก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ เพราะว่า Stimulus Package ฉบับนี้ไม่ได้รับความเห็นชอบจากพรรค Republican และทางวุฒิสภาสหรัฐที่คุมโดยพรรค Republican ก็ออกมาบอกนะคะว่า อาจจะไม่แม้กระทั่งโหวต Stimulus Package ฉบับนี้ เพราะว่างบประมาณสูงเกินไป และถึงแม้ว่า Stimulus Package ฉบับนี้จะไม่ได้รับการเห็นชอบจากทุกฝ่ายนะคะ ทางสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่คุมโดยเดโมแครตเขาก็โหวตออกมานะคะ ก่อนที่จะไป recess หรือว่าหยุดยาวเพื่อทำแคมเปญหาเสียงเลือกตั้งในรัฐของตนเอง หลายฝ่ายก็ออกมาให้ความเห็นว่า นักการเมืองเหล่านี้ที่จริงแล้วไม่ได้ให้ความสำคัญกับเงินช่วยเหลือประชาชนเท่าไหร่ ที่โหวตให้ผ่านทั้งที่ยังตกลงกันไม่ได้ ก็เพื่อที่พวกตนเองจะได้ไปโฟกัส และทุ่มเวลาให้กับการทำแคมเปญหาเสียงเลือกตั้งมากกว่า ส่วนแนนซี่เพโลซีหลังจากที่ออกมาบอกว่าตนเองนั้นนอนไม่หลับมา 2 คืนนะคะ เพราะว่าเครียดกับการเจรจา stimulus package วันนี้ก็ออกมาบอกว่าตนเองยังคงเดินหน้ากับการเจรจา stimulus package ที่ทุกฝ่ายจะเห็นชอบต่อไป และบอกว่า HEROES Act 2.0 2.2 ล้านล้านเหรียญไม่ใช่ stimulus package ฉบับสุดท้ายนะคะ สรุปนะคะ stimulus package ฉบับ 2.2 ล้านล้านเหรียญของ Democrat Republican ไม่เห็นด้วย แต่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่นำโดยพรรคเดโมแครตก็โหวตให้ผ่านออกมา ส่วนขั้นตอนต่อไปที่จะต้องไปโหวตให้ผ่านอีกทีในวุฒิสภาสหรัฐที่นำโดยพรรครีพับลิกัน ความเป็นไปได้ที่จะผ่านนั้นน้อยมากๆ เพราะว่าทางวุฒิสภาสหรัฐก็ออกมาบอกแล้วว่า อาจจะไม่มีการโหวตเกิดขึ้น เพราะงบประมาณสูงเกินไป ทางเดโมแครตต้องไปแก้ไขงบประมาณมาใหม่ก่อน ก่อนที่จะมีการโหวตในขั้นต่อไป ซึ่ง Republican ต่อรองอยู่ที่ 1.62 ล้านล้านเหรียญสหรัฐสำหรับใครที่รอเงินส่วนนี้อยู่ ก็คงต้องพึ่งพาตัวเองไปก่อนนะคะ ตามคำสอนของศาสนาพุทธที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นั้นเป็นความจริงที่แท้ที่สุด ถ้าใครยังจำได้ในปี 2017 จะมีเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งได้เข้าพักที่โรงแรมแมนดาเลเบย์ที่ลาสเวกัส แล้วก็กราดยิงผู้คนที่เข้าร่วมงาน Country Music Festival จากห้องพักของตัวเอง จนทำให้มีผู้เสียชีวิต 58 คน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ 850 คนนะคะ เมื่อวานก็มีการตัดสินแล้ว โดย MGM ซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมแมนดาเลเบย์จะจ่ายเงิน 49 ล้านเหรียญ และส่วนที่เหลืออีก 751 ล้านเหรียญ ทางบริษัทประกันจะเป็นฝ่ายออก โดยเงินทั้งหมด 800 ล้านเหรียญสหรัฐนี้จะถูกแจกจ่ายออกไปยังญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตนะคะ และผู้ได้รับบาดเจ็บที่รอดชีวิตกว่า 4,400 คน ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์อาชญากรรมที่ระทึกขวัญครั้งหนึ่งในอเมริกาเลยนะคะ เพราะว่าทาง FBI ก็ได้ปิดคดีนี้ไปแล้ว และไม่สามารถสรุปได้ว่าแรงจูงใจของการสังหารหมู่ครั้งนี้คืออะไร จากการสืบสวนพบว่าไม่ใช่เหตุผลทางความเชื่อศาสนาหรือความเชื่อทางการเมือง และเป็นการลงมือแบบคนเดียว ไม่มีผู้สมรู้ร่วมคิด ใครมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ลียังจำได้เลยว่าตอนที่ติดตามการสืบสวนคดีนี้ทางทีวี เขาได้มีการเผยแพร่ภาพของห้องพักชายคนนี้ในคืนเกิดเหตุ รวมไปถึงคลิปที่ชายคนนี้ค่อยๆลากกระเป๋าเดินทางของตัวเอง ที่ข้างในก็ประกอบไปด้วยอาวุธปืนมากมาย ค่อยๆลากกระเป๋าเดินทางเหล่านี้ขึ้นลิฟต์เพื่อไปที่ห้องพักของตัวเอง โดยก่อนลงมือนะคะ ที่จะฆ่าคนกว่า 58 คน เขาก็ได้ลงไปเล่นเครื่องเล่นของที่คาสิโนในโรงแรมของตัวเอง ก่อนที่จะลงมือสังหารเหมือนคนปกติแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และที่น่าสงสัยมากๆก็คือ ชายคนนี้เขาวางแผนแบบใจเย็นมากๆนะคะ โดยค่อยๆสะสมอาวุธเป็นปีนะคะ ก่อนที่จะมีปืนถึง 47 กระบอกในการก่อเหตุครั้งนี้ รวมไปถึงการไปซ้อมยิงเป้าแบบสม่ำเสมอ แล้วก็ศึกษาหาข้อมูลว่าตำรวจมีแผนการอะไร ใช้อาวุธอะไร และจะใช้ตำรวจกี่นายในสถานการณ์ต่างๆนะคะ เพื่อวางแผนให้แบบรอบคอบที่สุด เราไปต่อกันที่ข่าวเศรษฐกิจนะคะ เมื่อเช้าของเมื่อวานนะคะ กระทรวงแรงงานของสหรัฐได้รายงานว่า ในอาทิตย์ที่แล้วมีชาวอเมริกันทั้งหมด 837,000 คน ยื่นเรื่องรับเงิน unemployment benefits ซึ่งตัวเลขนี้ก็ดีขึ้นกว่าอาทิตย์ที่แล้วเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนทางด้านสายการบินอเมริกา American Airlines และก็ United Airlines เตรียมที่จะปลดพนักงาน 32,000 คน หากไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลหรือว่า stimulus package ในเร็วๆนี้ ส่วนธนาคารหลายแห่ง Wells Fargo HSBC Goldman Sachs ก็เตรียมที่จะปลดพนักงานเช่นกัน ดิสนีย์แลนด์เตรียมปลดพนักงานที่ทำงานในสวนสนุกกว่า 28,000 ตำแหน่ง รัฐนิวยอร์กเตรียมพักงานข้าราชการกว่า 9,000 ตำแหน่งนะคะ เพื่อลดรายจ่ายของรัฐตามที่ผู้ว่าการคัวโมได้ออกมาชี้แจงก่อนหน้า วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าใจง่ายรู้ทันทีต้อง LEE USA แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย